ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ใส่เวลาจักหน่อยพี่น้องเนาะค่ะ โอ้ยตึกถล่มพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นนำแต่ข่าวเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาประเทศไทยอยู่กรุงเทพมหานครเนาะค่ะ สั่นพี่น้อง เบิ่งข่าวเมื่อกี้แล้วน่าใจหายก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ น่าจะมีผู้คนอยู่ในหันอยู่เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ โอ้ยบ่อยากได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตึกถล่ม โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ลูกเต้าเล่ากอ สามีพ่อแม่ไผเนาะแน่นอนอยู่เทิงหันผู้ใดก็ให้พากันปลอดภัยเด้อค่ะ ตึกบักหลายสั่นพี่น้องกำลังก่อสร้างอยู่พังถล่มลงมาเนาะค่ะ โอ้ยแอดทำใจบ่ได้เอาไปเบิ่งคำเตือนกันนะพี่น้อง ค่ะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ โอ้ย เรียกตนศาสตร์พี่น้องเห็นต่อหน้าต่อตาเนาะค่ะ อิหยังก็สิเกิดขึ้นต่อไปนี่พี่น้องเอ้ย มนุษย์ทำลายธรรมชาติไว้คักๆแล้ว ถึงจังหวะที่เขาจะกลับมาเอาคืนละมั้งพี่น้องเนาะค่ะ เห็นร่วงลงเป็นแถวเลยค่ะ โอ้ย แอดสัน พากันปลอดภัยเด้ออยู่ในตึกนั่น กองออกหยอกพี่น้องเอ้ย บ่อยากเห็นก็ได้เห็นเนาะค่ะ บ่อยากพ้อก็ได้พ้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หางานก็บ่เห็นแล้วล่ะสั่นพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งงวดที่แล้วเนาะของ เซียนสารคามเพิ่นวางเข้าแต่หนึ่งเนาะค่ะ16 26ของแอด เข้า บ่ค่ะ ของเซียนสารของ FC ส่งให้679เนาะเข้าที่เลข6โอ้บ่ธรรมดาใจคนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ใจสั่นลงกับหมองเลย ของน้องตานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าง4กับ6เนาะค่ะ61 61 62แต่เป็นตัวกลับหมดเลยนะคะที่16 16 26อันเด็กน้อยกุ๊กไก่ เด็กน้อยยายอัดคลิปแป๊บหนึ่ง ยายอัดคลิปแป๊บหนึ่งค่ะ เด็กน้อยปิดเทอมมันก็เอาพากันออกมาเล่น เนาะค่ะพี่น้องเนาะเด็กน้อยพากันออกมาเล่น โอ้ยสั่นสั่นสั่น พากันปลอดภัยเด้อค่ะ ผู้อยู่เทิงตึก พากันแคล้วคลาดปลอดภัย คุณพระรักษาเด้อ คุณพระศรีรัตนตรัยเนาะค่ะ แอดวางติดบนล่างไว้ 6 7 8 FC ส่งให้ 3 4 6 วิ่งรูด 7 กับ 4 เนาะค่ะ จับคู่ 75 79 45 49 3 ตัวหางเดียว 3 7 4 6 เด่นได้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่าแอดบ่จับ เป็นหยังคือบ่จับ 100% คือขาดเคลื่อนทุกครั้งเนาะค่ะ ให้พี่น้องเลือกจับเอาถ้าพี่น้องมักเนาะค่ะ แต่มื้อนี้แอดมีความรู้สึกว่าอาจจะวิ่นกันออกนะคะ แอดมีเส้นอยู่เด้พี่น้อง มีเส้นพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องจั่งซี้เนาะค่ะ บางค่อนข้างที่จะจับกันออกดูนะคะ 63 64 66 73 74 84 83 86 เนี่ย แอดรู้สึกว่ามันคลับคล้ายคลับคลา ตาสะเม็นยิกๆว่า คาดว่าน่าจะวินกันบ่ แต่ว่าบ่ต้องเชื่อทุกรอบเด้อพี่น้องนะคะ บ่ต้องเชื่อทุกรอบ แต่มันก็มีอยู่ในนี้อยู่ค่ะ นะคะ 73 74 เนาะค่ะ อันนี้คนละสูตรเด้อค่ะ มันชนกันค่ะ ไปเบิ่งของเซียนสารคาม วางที่ 6 กับ 8 ของเซียนสารคาม ชนกันกับเลขติดบนล่างของแอดที่ 6 กับ 8 นะคะ 6 จัดว่าเด่นอยู่ค่ะ 6 46 48 86 88 3 ตัวหางเดียวคือ 568 เป็นหยังคือบ่จับ 685 มันชนกันเนาะค่ะพี่น้อง มันจะไปชนกับสูตรของน้องตานะคะ เอาตามจับเบิ่งตามพี่น้องมักโลดเนาะค่ะ บางครั้งเฮาจับมากะบ่เข้าก็มีนะคะ ของน้องตางวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ มื้อนี้จับ 3 กับ 5 ฟัน 3 กับ 5 ไว้ที่หลักหน่วยบนล่างเลย ของน้องตาเนาะค่ะ 43 83 93 45 85 95 3 ตัวหางเดียวคือ 053 ตัดเลน 03 นำเด้อพี่น้อง สั่นพี่น้องเอ้ย สั่น แอดบ่คือหมู่เด้ค่ะ นั่นแน่กะความดันกะขึ้นนำนะคะ เดี๋ยวโตนเพิ่นพี่น้อง ตึกพังต่อหน้าเลย บ่อยากเห็นเลยค่ะ เทิงห่วงลูกกะพองพี่น้องเอ้ย ห่วงพี่น้อง FC กะพอง พากันอยู่ ผู้ใดก็ห่วงหมดนั่นล่ะค่ะ ประชาชนคนไทยคือลูก คือพี่คือน้องเฮาหมดเนาะค่ะ คนประเทศใดก็ห่วงหมดล่ะค่ะ บ่อยากให้อยู่ในสภาวะแบบนั้น ขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยเด้อค่ะ ขอให้ทุกชีวิตปลอดภัย บ่อยากเห็นก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งหลักสิบบนของเฮาสามสูตรเนาะค่ะ หลักสิบบนสามสูตรนะคะ หลักสิบบน3สูตรเดินมาจังสี่เลยเนาะค่ะพี่น้อง สูตรนี้ เฮาเตรียมไว้แต่หลายมือแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ได้ลงนะคะ พอดีแต้มสีอีกสูตรมือสุดท้าย1626ก็คือเดินก็ขอให้เดินเด้อค่ะสูตรเก่าใส่งานจริงเดี๋ยวแอดจะเขียนปากกาให้ ตัวนี้ก็คือใส่งานจริง แอดเอาลงหน้าเฟซอยู่สูตรนี้นะคะ ไปสูตรที่2นะคะ ไปสูตรที่2ไปสูตรที่2 2 3 6หลักสิบบนเข้าที่เลข6 8 9 2เข้าที่เลข8 4 5 8เข้าที่เลข5สูตรนี้แอดก็มักเนาะค่ะ2 3 6เข้าที่เลข2ชนกันอยู่ที่เลข7เด้อพี่น้องเนาะค่ะ ชนกันที่เลข7นะคะ6 5 3เข้าที่เลข6 9 8 6เข้าที่เลข8 8 7 5เข้าที่เลข5โอ้ยเมื่อคืนแอดเพิ่งนึกได้ เมื่อคืนนี้แอดฝันเห็นงูใหญ่ยางใหญ่เลยอยู่เทิงดาดฟ้าทั้งหัวแอดสูงสูง ใหญ่มากแต่ว่าเห็นช่วงตัวช่วงหัว กับช่วงหางไม่เห็น เห็นแต่ช่วงกลางลำตัวพี่น้องใหญ่แห้งเนาะค่ะ ใหญ่แห้งโอ้ยพี่น้องแอดสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเพิ่งนึกได้ ถ้าแอดฝันจังซี่ ขนคิงลุกเนาะค่ะขนคิงลุกแอดพยายามนำหาช่วงหัวกับช่วงหางบ่เห็นค่ะ บ่เห็น ใหญ่มากพี่น้องขนาดท่อต้นขามปูนี่ล่ะ เห็นแต่ช่วงลำตัวคดแล้วก็เลื่อยไปย่วยย่วยย่วยงามมาก สเก็ต สีดำ ทอง ย่วยผ่านหน้าแอดไป งามคักงามแน่แอดพยายามแล่นนำซองหาช่วงหัว กับช่วงหางบ่เห็นค่ะ เพิ่งนึกได้ตอนนี้ได้ค่ะนี่เพิ่งนึกได้ตอนนี้เอง เห็นแต่ช่วงกลางตัวคือหยังล่ะพี่น้อง คือหยังล่ะค่ะ ถ้าแอดฝันเห็นงูใหญ่น้ำในน้ำส่วนใหญ่เขาจะตีเป็น7เนาะ พี่น้องเชื่อแอดบ่ ค่อนข้างจะเป็นเก้านะคะเป็น9แอดฝันพักหลังนี่บ่เป็น7เนาะค่ะ เป็นแต่เก้า แต่มื้อนี้7ชนมากเลยพี่น้องเนาะค่ะ789 678เด่นอยู่ที่7มากเลย นะคะเด่นที่7 6 7 8ก็สั่นก็7 8 9 5 6 7เนาะค่ะพี่น้องชนอยู่ที่เลข7สูตรของแอดดอกค่ะบอกเรื่องสูตรของแอดอันนี้คือหลัก10บน ฟันไว้อยู่ที่เลข7ที่หลัก10บนนะคะพี่น้อง เลข 7 ที่หลัก 10 บน เข้าไปเบิ่งชุดสรุปบัดทีนี้ สรุปล่างลาวพัฒนา 10 ล่างเฮาวางไว้ 5 6 7 เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หลักหน่วยล่าง 935 นี้ชนเยอะมากที่ 935 สิมาบ่เอาไปเป็นหลักร้อยได้เลยนะคะ หลักหน่วยล่างก็คือหลักร้อยบนเนาะค่ะ จับ 59 53 55 69 63 65 79 73 75 คันถามว่าอยู่นี่แอดมักหยัง แอดมัก 75 อยู่ ปะหยังคือมัก 75 ฝันว่าเขาไปได้เฮียนในบ้านหลังในบ้านนะคะ แอดออกมาอยู่หน้าตอนนี้ หลังในบ้านเลขที่ 57 พี่น้อง แอดฝันว่าแอดเขาไปนั่งอยู่ในเฮียน เฮียนก็เป็นเฮียนหลังเก่าตอนที่บ่ทันได้ยกเนาะค่ะ ตอนนี้แอดยกใหม่แล้วเนาะค่ะ เป็นเฮียนหลังเก่าต่ำๆ แล้วก็มันเป็นข้างนอกเพิ่นเฮียนหลังเก่าคือเขาเจ้าถมดินลัดไหมค่ะพี่น้อง เขาจะต่ำจะเป็นหลุมเป็นสาง แอดเขาไปนั่งอยู่ในหั้นล่ะ บ้านเลขที่ 57 แต่สูตรของเฮามาชน 75 อยู่ค่ะ แอดก็เลยจะวางไว้ที่ 75 นี่ล่ะ ล่างเนาะค่ะ เอาคู่เดียวนี่ล่ะ หลายๆคู่แล้วถ้าแอดซื้อบ่เป็นพี่น้องนะคะ พี่น้องมักคู่อื่นไปเอาเด้อ อย่าเสียแอดเด้อค่ะ มันสามารถหลุดได้คือกันนะคะ ไปเบิ่งสรุปบนนะคะ สรุปบน นี่ค่ะพี่น้อง เฮาสรุปหลัก 10 บนไว้ที่ 790 เนาะค่ะ 790 หน่วยบน 468 จับตามนี้ คันถามว่ามักบน คือเฮามักหยังเนาะค่ะ เลขเด่นมาได้บนล่างของเฮา 4 สูตรนั่นชนได้อยู่ที่เลข 8 นะคะ ชนได้ที่เลข 8 วันนี้เราเด่น 7 เด่น 7 ทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับของแอดเนาะ แอดก็เลยปักหลักบนไว้ที่ 78 คือสรุปก็คือแอดมัก 7 มื้อนี้ ข้างล่างแอดฟัน 75 ไว้ หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่าง 935 นี่ล่ะค่ะ หลักร้อย สิมีให้เห็นบ่นะคะ ส่วนชุดเต็มของแอดนะคะ จับหลักร้อยตัวใดเนาะ เพราะว่าปกติแอดจะ อ๋อ แอดจับเลข 3 นะคะ แอดจับเลข 3 อาจจะมาที่ 5 หรือ 9 ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสรุปยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง แคปเอาชุดสรุปล่างสรุปบนของเฮาสิมาบ่นะคะ หลังจากหลุดไปแล้วงวดหนึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ